สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราศัยทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับวิชาการงานอาชีพนะครับก็จะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องการงานนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาต่อเรื่องการทำความสะอาดห้องน้ำห้องส้วมนะครับหลังจากที่เราไป เรียนสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรครับการจัด อะไรครับจัดโต๊ะอาหารแล้วก็จัดตู้ อาหารนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็คือ มาเรียนเรื่องห้องน้ำห้องส้วมนั่นเองนะครับอ่าต่อไปเข้าสู่บทเรียนกันเลย ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะครับเรามาทำความ รู้จักก่อนนะครับว่าทำไมเราต้องทำความสะอาดห้องน้ำห้องส้วมนะครับเพราะว่าอะไรนะครับ ห้องน้ำห้องส้วมนะครับเป็นห้องที่มีความสำคัญกับทุกคนในบ้านนะครับรวมถึงตัวบ้านด้วยนะครับเพราะว่า อะไรครับบ้านทุกหลังต้องมีห้องน้ำห้องส้วมคอนโดทุกห้องต้องมีห้องน้ำห้องส้วมนะครับหรือแม้แต่ แคมป์คนงานก่อสร้างที่เป็นแคมป์ชั่วคราวก็ยังต้องมีห้องน้ำห้องส้วมอาจจะเป็นห้องน้ำห้องส้วมที่เป็นแบบใช้ รวมกันนะครับ ก็ยังต้องมีห้องน้ำห้องส้วมเพราะฉะนั้นทำไมต้องทำความสะอาดห้องน้ำห้องส้วมนักเรียนตอบได้ไหมครับ เดี๋ยวครูจะบอกนะครับเพราะ ห้องน้ำห้องส้วมเป็นห้องที่ใช้สำหรับทำอะไรครับทำความสะอาดร่างกายนั่นเองอาบน้ำชำระร่างกายและขับถ่ายเป็นประจำนะครับ จึงต้องทำความสะอาดอยู่เสมอเพราะถ้าปล่อยไว้นานๆจะทำให้เกิดคราบสกปรกเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคมีกลิ่นเหม็นทำความสะอาดได้ยากและอันสุดท้ายก็คืออาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้อุบัติเหตุเกิดจากอะไรอุบัติเหตุเกิดจากพื้นที่มันลื่นนั่นเองนะครับเมื่อเราอาบน้ำเราถูสบู่ไปพื้นลื่น นะครับเมื่อเรา เดินไม่ระวังหรือวิ่งเล่นในห้องน้ำก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุแขนหักขาหักหรืออาจจะทำให้เกิด สูญเสียถึงแก่ชีวิตได้นะครับเพราะฉะนั้น เราต้องทำความสะอาดห้องน้ำให้สะอาดอยู่ เสมอนั่นเองนะครับอ่ะต่อไปนะครับ ก่อนที่เราจะทำความสะอาดห้องน้ำนะครับเรามาดูนะครับว่า วัสดุอุปกรณ์ในการทำความสะอาดห้องน้ำมีอะไรกันบ้างนะครับอ่ะอันแรกเลยนะครับ อันแรกเลย ผลิตภัณฑ์ล้างห้องน้ำนะครับผลิตภัณฑ์ล้างห้องน้ำ อ่า ใช้ทำอะไรครับเพื่อกำจัดคราบสกปรกภายในห้องน้ำนั่นเองนะครับ เมื่อมีผลิตภัณฑ์ล้างห้องน้ำแล้วก็ต้องมี แปรงขัดพื้นนะครับแปรงขัดพื้น ใช้ขัดพื้นห้องน้ำนั่นเองนะครับ ต่อไป เมื่อมีแปรงขัดพื้นก็ต้องมี แผ่นขัดหรือฟองน้ำใช้ขัดคราบสกปรกตามผนังหรือเครื่องสุขภัณฑ์นะครับ เครื่องสุขภัณฑ์ต่างๆเช่นอ่างล้างหน้าหรือกำแพงห้องน้ำนั่นเองนะครับอันที่สี่ก็คือถังน้ำและขันนะครับใช้ใส่น้ำสำหรับตักราดพื้นนะครับอันที่ห้าแปรงขัด โถส้วมนะครับใช้ขัดโถส้วมนะครับ อันที่หก อันนี้มีความจำเป็นสูงเลยนะครับก็ก็คือถุงมือยางและถุงเท้ายางนั่นเองเพื่อป้องกันสารเคมีจากน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับและอีกอย่างหนึ่ง นะครับเมื่อมีถุงมือและถุงเท้ายาง นะครับก็ควรที่จะใส่แมสปิดปากปิดจมูกให้เรียบร้อยเพราะว่า กลิ่นของน้ำยาล้างห้องน้ำมันจะมีกลิ่นฉุนกลิ่นแรงนะครับอาจจะทำให้เราเวียนหัวได้นะครับอ่านี่ก็คือวัสดุอุปกรณ์ในการ ทำความสะอาดห้องน้ำนะครับ อ่าต่อไป อ่า มาดูต่อนะครับขั้นตอนต่อไปในการทำความสะอาดห้องน้ำห้องส้วมนะครับขั้นตอนแรกในการทำความสะอาดห้องน้ำห้องส้วมนะครับก่อนที่จะไปเริ่มขั้นตอนแรกนะครับ ก็ ครูจ๊อบก็อยากให้นักเรียนนะครับสวมอะไรก่อนครับถุงมือ นะครับถุงเท้านะครับแล้วก็มีแมสปิดปากให้เรียบร้อยนะครับเพราะอะไรเพราะ การน้ำยาล้างห้องน้ำมันจะกัดผิวหนังของเราและมีกลิ่นฉุนนั่นเองนะครับ เรามาเริ่มขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับก็คือ ของใช้นะครับของใช้ ต่างๆในห้องน้ำนะครับควรเคลื่อนย้าย เอาไว้ที่อื่นก่อนทำความสะอาดนะครับเช่นพวกแปรงสีฟันยาสีฟันต่างๆขวดแชมพูขวด ยาสระผมอะไรควรเคลื่อนย้ายออกไว้ข้างนอกห้องน้ำก็ได้นะครับเพื่อไม่ให้มัน ถูก น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับอันที่สองนะครับ ราดน้ำห้องน้ำให้เปียกนะครับแล้วเทน้ำยาล้างห้องน้ำทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง ทำไมเราต้องทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่า น้ำยาล้างห้องน้ำมันจะไปกัดสิ่งสกปรกเชื้อโรคต่างๆที่เกาะอยู่ตามพื้นตามกำแพงผนังห้องน้ำให้สามารถทำความสะอาดได้ง่ายนั่นเองนะครับขั้นตอนที่สามก็คือผนังนะครับใช้ฟองน้ำขัดให้ทั่วแล้วล้างออกนั่นเองนะครับขั้นตอนที่สี่ ชักโครกนะครับใช้แปรงขัดโถส้วมนะครับขัดคราบด้านในนะครับส่วนด้านนอกใช้แผ่นขัดนะครับขัดให้ทั่วแล้วล้างออกนั่นเองนะครับ อันที่ห้านะครับอ่างล้างหน้านะครับใช้ฟองน้ำขัดทำความสะอาดแล้วล้างออกนะครับและขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือพื้นห้องน้ำขัดด้วยแปรงขัดพื้นเสร็จแล้วราดน้ำ และปล่อยน้ำให้แห้งนั่นเองอันนี้ก็คือหกขั้นตอน นะครับในการทำความสะอาดห้องน้ำห้องส้วมนั่นเองนะครับ ครูก็คิดว่านักเรียน จะสามารถ ทำความสะอาดห้องน้ำห้องส้วมได้ด้วยตนเองนะครับ ลองไปฝึกดูนะครับ ที่บ้านของนักเรียนในห้องน้ำห้อง ห้องน้ำของนักเรียนนั่นเองนะครับ เพื่อแบ่งเบาภาระให้กับผู้ปกครองนักเรียนนะครับ ต่อไปนะครับครูจะมีคลิปในการทำความสะอาดห้องน้ำห้องส้วมนะครับ มาให้ดูนะครับ ไปชมกันได้เลยครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป การทำความสะอาดห้องน้ำห้องส้วมนะครับ เป็นยังไงครับนักเรียนพอที่จะทำได้หรือเปล่านะครับ ไม่ยากนะครับไม่ยาก ควรฝึกทำดูนะครับ เพื่อที่จะแบ่งเบาภาระให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการ ทำงาน ในบ้านนะครับแบ่งเบาภาระให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ ไม่ยากนะครับก่อนที่นักเรียนจะ ทำการลงมือล้างห้องน้ำห้องส้วมนะครับนักเรียนควรทำอย่างไรก่อน นักเรียนควรที่จะสวมชุด ป้องกัน นะครับก็คือสวมถุงมือ อาจจะมีผ้ากันเปื้อนก็ได้หรือก็สวมรองเท้าบูทแล้วก็มีแมสปิดปากนั่นเอง นะครับเพื่อป้องกัน สารเคมีมันถูกร่างกายของเรานะครับและเพื่อป้องกันกลิ่นของน้ำยาล้าง ห้องน้ำนั่นเองนะครับ นี่ก็คือวิธีการ ล้างห้องน้ำง่ายๆนะครับของ อ บ้านนักเรียนนะครับก็อยากให้นักเรียนลงมือปฏิบัติธรรมนะครับลอง ลงช่วยคุณพ่อคุณแม่ลองดูนะครับว่านักเรียนจะสามารถล้างห้องน้ำให้สะอาดได้หรือเปล่านะครับถ้านักเรียนไม่ล้างห้องน้ำ ห้องน้ำของบ้านนักเรียนก็จะสกปรกนะครับเมื่อมีแขกไปบ้านนักเรียนมีกลิ่นโชยออกมา มีสิงสาราสัตว์ในห้องน้ำ ยัวเยียยัวเยียนักเรียน คิดว่าแขกที่มาบ้านนักเรียนจะคิดอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้น เราควรที่จะทำความสะอาดห้องน้ำห้องส้วมของเราให้สะอาดอยู่เสมอเพื่อเป็นหน้าเป็นตาให้กับบ้านของเราเพื่อเป็นหน้าเป็นตาให้กับคุณพ่อคุณแม่หรือคนในครอบครัวนะครับว่าคนที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ มีความสะอาดนะครับ ไม่สกปรกนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เรื่อง การทำความสะอาดห้องน้ำห้องส้วมก็จบเพียงแค่นี้นะครับครูจ๊อบก็ ขอจบบทเรียนเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ